สวัสดีครับ วันนี้แบงค์จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับไฟ Auto Daylight ของ BMW R หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ GSA นะครับ ไฟ Auto Daylight จะถูกตั้งค่ามาจากโรงงานนะครับ ในขณะที่เราขับในเวลากลางวัน ไฟจะถูกเปิดเพียงแค่ตัว X เนี่ยครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราขับเข้าอุโมงค์หรือว่าในเวลากลางคืน เซ็นเซอร์จะตรวจจับได้ว่าแสงสว่างไม่เพียงพอครับ ไฟก็จะถูกเปิดเพิ่มขึ้น อันนี้เดี๋ยวแบงค์ลองปิดระบบอ่าปิดระบบ Auto Daylight ดูนะครับ เนี่ยครับ ไฟสองสองดวงนี้จะติดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ และสปอตไลท์นะครับ หลายคนคงไม่ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสปอตไลท์นะครับ ว่าทำไมถึงเปิดสปอตไลท์ไม่ติด เราต้องปิดไฟ Auto Daylight ก่อนครับ เมื่อเราปิดไฟ Auto Daylight เราจะสามารถเปิดไฟสปอตไลท์ขึ้นมาได้ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ BMW R หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ GSA ครับ